คนไข้เคยไปฉีด Filler ใต้ตามา 2 ปีที่แล้ว ปรากฏมันเป็นลำม่วงๆเขียวๆ แล้ว 2 ปียังไม่หาย มันเกิดจากอะไรและจะแก้ปัญหานี้ยังไง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครไปฉีด Filler ใต้ตา แล้วมีปัญหาช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอตอนนี้กันนะ ที่เคยไปฉีด Filler ใต้ตาเมื่อ 2 ปีก่อน มันไม่เรียบ มันเป็นลำลักษณะเป็นยังไง
มันเป็นเขียวๆม่วงๆก็คิดว่ามันอาจจะเกิดจากอายุเยอะหรือเปล่าแล้วก็หงุดหงิดมากมันเป็นมาเรื่อยๆนะคุณหมอน่าจะ2 ปีได้ค่ะมันเหมือนเดิมค่ะ
2 เดิม ไอ้เขียวๆม่วงๆเนี่ยนะครับ เกิดจากการที่ผิวบาง แล้วแสงตกกระทบเขาเรียก Tyndall Effect คนไข้บางคนอยู่เป็นปี 2 ปียังไม่หายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบไปฉีดอัดเข้าไปที่ใต้ผิวใต้ตา ถ้าผิวชั้นบนไม่แน่น ถ้าผิวชั้นบนไม่เด้งนะครับ แล้วมาเจอหมอซีครั้งแรกนี่จากช่องทางไหนครับ
TikTok ค่ะ
นะครับ
ดูครั้งแรกก็จองคิวเลยบอกว่าอยากสวยอยากหน้าเด็กอยากหน้าเด้งแล้วเห็นคุณหมอบอกว่าแก้ปัญหาให้
โอ้
ตรงจุดนะคะ
ใช่ไหมนะเวลาที่ไปฉีด Filler แล้วเป็นลำเป็นก้อนม่วงๆเขียวๆ ขอให้ซ่อมผิวชั้นบนนะครับ ด้วยพลังงาน monopolar RF ตัว ArBeaute เป็นของเกาหลีนะคนไข้ไม่เจ็บเพราะว่าเห็นไหมหัวยิงของเกาหลีเขาจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บมาก ยิ่งเราซ่อมผิวชั้นบนเท่าไหร่จะประหยัดการฉีด Filler ประหยัดการฉีดโบ ลดความเสี่ยงที่ต้องไปอัดไขมันหน้าเสี่ยงแผลเป็นเสี่ยงคีรอยด์นะ แล้วพอเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น ถ้าจะฉีด Filler สำคัญคือยี่ห้อครับ หมอใช้ Belotero ของสวิตตัวท็อปจากยุโรปเลยงานวิจัย 20 ปี เทคนิคการฉีดคือฉีดบนกระดูกกลางแก้มแล้วก็กระดูกร่องฟันเคี้ยวนะครับ พอหมอซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น แล้วดัน Filler จากกระดูกขึ้นมา ไอ้ลำๆเขียวๆปูดๆที่เป็นมา 2 ปีมันดีขึ้นทันทียังไงบ้าง
โอ้โหสุดยอดมันเนื้อฟูเลยอะค่ะแล้วมันก็เรียบเสมอกัน
หายไหม หายเลยเนอะ
happy หายเลยร่องแก้มก็เต็มแบบ
ใช่ไหม
เด็กขึ้นมา10 ปีเลยอะอันนี้ไม่ได้อวยคุณหมอนี่เรื่องจริง
ใช่ไหม โอ้ขอบคุณมากผิวโดยรวมดูเป็นไงเด้งไหม
เด้งเด้งเลยอะค่ะชอบแล้วไอ้ที่มันเป็นคลื่นก็หายไปด้วย
นะแล้วคน ไข้มีปัญหาเรื่องตาตกหมอก็มีหยอดตรงเหลี่ยมขมับขึ้นไป รู้สึกคิ้วองศาคิ้วตาดูสดใสขึ้นไหมครับ
สดใสเลยค่ะตาหวานเลยอะ
ปีกจมูกสองข้างต่างกันยังไง ระหว่างข้างที่เราดันกระดูกขึ้นมากับอีกข้างที่กระดูกยังบุ๋มอยู่
เนื้อมันเต็มขึ้นมาเลยอะค่ะมันแบบที่เป็นร่องน้ำหมากมันก็หายไปเลยงงงงเลยว่าคุณหมอทำยังไงอะค่ะอันนี้ทรงสวยเหมือนฝรั่งเลยอะ
ปีกจมูกยกไหม อ๋อ โอเค น่ารักสุดๆเลยนะครับ มีใครอยากดูรูปคนไข้จริงหมอบ้างครับ กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วทักหาแอดมินเลยว่าขอดูรูปคนไข้จริงใครที่มีเพื่อนๆชอบฉีด Filler ฝากช่วยกันแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วย